Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นคณะนะครับของหอการค้านะครับประเทศไทยนะครับ วันนี้มาประชุมหอการค้าภาคใต้ครับที่นราธิวาสและอำเภอสวยโกลกนะครับ วันนี้เราจะผ่านด่านพรมแดนสวยโกลกครับ เข้าไปเยี่ยมชม รถไฟความเร็วสูงครับ แล้วเรามาดูว่ากิจกรรมในวันนี้มีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับได้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระใหญ่ครับ หรือวัดมัชชิมารามครับ นี่เลยองค์พระใหญ่ จอร์ด ก็นี่เป็นบรรยากาศของวัดในวัดนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยศิลปะปูนปั้นนะ วรรณคดีของไทยนี่เลยจริงๆที่นี่เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวของคนไทยพุทธ ที่อยู่ในประเทศมาเลเซียครับเขาจะเรียกคนที่นี่ว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่ก็จะเรียกว่าคนสยาม ใช่ครับจิตศรัทธานะครับจาก พี่น้องคนไทยที่อยู่ที่นี่ที่มาเลเซียนะครับเป็นจุดศูนย์รวมไทยจริงๆแต่ก่อนนี่คือรัฐนี่คือประเทศไทย อีกวัดหนึ่งเราไปวัดไหน รู้ไหมครับในอดีตที่นี่น่าจะเป็นประเทศไทย
ในบริเวณนี้มีอยู่ 3 วัดครับคือวัด
อ๋อพี่นา เขาจะบิน
หัวนอน วัดหัวนอนเนี่ยชื่อว่า
เดี๋ยวพี่กลับเดี๋ยวเขากลับเอง
หัวนอนแต่เจ้าแต่ชื่อวัด
จากสนามบินโกตาบารู
ว่าชุมชน
ใช่
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่ครับ ยิ้มสู้แดดมากเลย
เดี๋ยวเราขึ้นรถเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราฝรั่งนี่เขาถอดเสื้อเลยนะ อาบแดดเลยนะ
8 8 8 8 ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพิกุลทองครับวัดพิกุลทองก็อดีตเจ้าวาดเป็นหลวงพ่อแดงครับวัดพิกุลทองครับก็เป็นที่เคารพศรัทธาของ คนไทยพุทธที่อยู่ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนเวลามีงานสำคัญทางพุทธศาสนาครับก็จะมีพี่น้องไทยพุทธมาคนไทยสยามที่มาเวียนเทียนกันที่นี่ครับ ก็เป็นแบบจำลองจากพุทธมณฑลครับ ใช่ครับ
โรเล็กทั้งเลย
อ๋อ2-3 วันได้
ขอเจริญพร คุณโยมที่เดินทางมาจากประเทศไทยแล้วก็มาหลาย ๆ ที่เนาะโดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสที่อยู่ใกล้เคียง การมาเยี่ยมวัดพิกุลทองครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาวัดในกลันตันทั้งหมดมีทั้งหมด 21 วัดรวมกับวัดใหม่วัดหนึ่งก็ 22 วัด แล้วก็สำนักสงฆ์มี 9 สำนักสงฆ์วัดพิกุลทองเป็นอดีต วัดเจ้าคณะรัฐ เมื่อก่อนก็เป็นเจ้าคณะรัฐหลวงพ่อเจ้าคุณก็เป็นเจ้าคณะรัฐปกครองในกลันตัน ในอำเภอตุมปัดเฉพาะอำเภอตุมปัดนี้มีทั้งหมด 13 วัด เฉพาะในอำเภอตุมปัดนี่เป็นชุมชนคนไทยที่เยอะที่สุด แล้วก็มีวัดที่เยอะที่สุดเหมือนกันในรัฐกลันตัน คนไทยก็ประมาณ 80,000 คนในรัฐกลันตัน แล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมนี้เหมือนกับภาคใต้ของไทยมีประเพณี
80,000 คนที่ถือ บัตรประชาชนของมาเลเซียใช่ไหม
ของมาเลเซียใช่เป็นมาเลเซียนทั้งหมดเลย เขาเรียกตัวเองว่าชาวสยามคือมาตั้งรกรากอยู่นี้ ประวัติตามประวัติศาสตร์นะครับบอกว่าตั้งแต่ปลายสุโขทัย ก็ประมาณ 600-700 ปี ตั้งแต่ประเทศไทยยังไม่ได้รวมเป็นประเทศยังเป็นสยามประเทศภาคเหนือก็ภาคเหนือภาคใต้ภาคใต้ภาคกลางก็ภาคกลางอยู่มาเลเซียก็ยังไม่ได้เป็นมาเลเซีย ตอนนั้นยังเป็นมาลายาหรือแหลมมาลายู แต่คนไทยสยามมาอยู่ตรงนั้นแล้ว เราจะสืบประวัติว่าจะมีโบราณวัตถุอะไรนี่หาไม่ได้เพราะว่าวัตถุโบราณของเราอะไรของโบราณต่างๆนี่เราจะบรรจุในท้องพระหาได้ก็คือการภาษาการพูดภาษาไทยของเราในรัฐกลันตันจะเป็นสำเนียงภาษาใต้แต่ไม่ใช่ใต้พัทลุงไม่ใช่ใต้แบบสงขลาเป็นใต้แขนงหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นภาษาเชหีคนไทยตรงนี้เราจะแรงกันจะพูดกัน คล้ายๆภาคกลางบางที่ก็คล้ายภาคอีสานเหมือนที่หลวงพ่อแหลงให้ฟังตอนนี้ก็เป็นภาษาท้องถิ่นของรัฐกลันตัน เสียงมันจะแปลงๆแต่ว่าถ้าว่าแหลงให้เนี่ยมันจะเนิบๆแต่ว่าเวลาเรามาโยมาเลเซียเราจะผสมผสานกับภาษามาเลมั่งภาษาจีนมั่งภาษาอินเดียมั่งเพราะว่าเวลาเรามาโยนนานๆกันมันต้องใช้หลากหลายเวลาสังคมมันก็เพราะว่าพหุวัฒนธรรมแบบจะว่ากันเราจงปนเปกับวัฒนธรรมต่างๆ แล้วก็ส่วนมากคนไทยในมาเลเซียนี่สามารถพูดได้สี่ภาษา ภาษาไทยของบ้านเรา ภาษาไทยกลาง ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษามาเลเป็นภาษาหลักเป็นภาษาราชการ เรียกว่าคนไทยในชุมชนบอสแมนนี่ก็มีหลากหลายมีพ่อค้าก็ยังมี
ราชการ
ราชการรับราชการแล้วก็
ราชการก็ยัง เป็นหมอ
เป็นหมอแต่ว่าส่วนมากก็พื้นเพก็เป็นชาวนาชาวไร่ในปัจจุบันนี้ภาษาไทยในวัดกาลันตันนี่ยังเกือบทุกวัด แล้วก็ในการได้รับการรับรองจากสถานกงสุลจากศูนย์พระวิเชียรโมลีจังหวัดสงขลาวัดชัยมงคลสร้างหลักสูตรภาษาไทยเฉพาะให้เด็กในมาเลเซียได้เรียนเป็นภาษาไทยเป็นทางการป.6 ต้องนี่เทียบกับป.6 แล้วที่ว่าเขาเรียน3ระดับป.2 ป.4 ป.6 จบป.6 ก็เท่ากับเทียบกับป.6 ของไทยแล้วก็เวลาที่เขาเรียนต่อนี่ก็ไปศึกษาอยู่ที่กศน.ให้ไปเรียนกศน.ไปเทียบภาษา2ปีเทียบภาษา2ปีแล้ว เขาเอาเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยคือเหมือนกับว่า
ไปเรียนกศน
ไปทำ MOU กับมหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยทักษิณก็นักวิชาการเขาร่างหลักสูตรมาให้เราเรียนเฉพาะเวลาเรียนจบแล้วก็คือเขายังคอแม่ว่าให้จบทำเอกแล้วก็จบม.6
ม .6
ที่นี่แล้วก็ไปเรียนกศน.2 ปีแล้วก็ไปเทียบภาษาเมื่อสอบคัดเลือกแล้วก็เขาก็เอาเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยกันคล้ายๆว่า
แล้วก็มหาลัย
เป็นเด็กทุนของศูนย์ที่นี่กับรวมกันกับศูนย์พระวิเชียรบุรีสงขลามูลนิธิวัดวิเชียรบุรีสงขลาก็ที่นี่เป็นคนนี้โดยตรงแล้วก็ตั้งแต่ปู่ย่าตายายอยู่นี่มาแล้ว
งบประมาณที่มาสร้างนี้เป็นเงินมาจากไหนทำบุญหรือว่า
เงินบริจาค
ของเงินบริจาค
สำหรับวัดเราในวัดไทยเรานี่ไม่ว่าแต่ยุคไหนยุคไหนล้วนแล้วแต่มาจากเงินที่บริจาค
จากเมืองไทยก็มีมาสมทบช่วย
บริจาค
มันคล้ายๆว่าแต่สมัยโบราณมันเลยวัดที่กาลันตันว่าในมาเลเซียส่วนมากจะเป็นวัดที่สมัยโบราณวัดไม้นี่ เกิดจากเพราะว่าหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายด้วยเมื่อเรามีวัดมาตั้งแต่โบราณก็เราสามารถขยายวัดได้
ตัวอย่าง วันนี้สมัยตั้งแต่สยามไหม
สมัยตั้งแต่สยามใช่ใช่ไปตั้งแต่สยามสยามยังไม่ได้เป็น
ตั้งสยามเลยวันนี้ เป็นประเทศไทย
ประเทศ ยังไม่ได้เป็นประเทศ
แล้วคนไทยสยามสามารถซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินได้ปกติไหม
ซื้อได้เฉพาะของนอกจาก
ไม่ใช่
ภูมิบุตร
ผู้มีบุตร
ภูมิบุตร คือคล้ายๆว่าเราก็พยายามเพราะว่าพยายามจะบอกให้ทางภาครัฐบาลรู้ว่าเรานี่คือภูมิบุตรคือคนที่เกิดตรงนี้
แล้วมีอะไรสอบถาม
วันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาสตวัฏฐาสอายุจะชีวสุขีธน สัพพธัมมานุภาโวนะสทาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด